จิตตังทันตังสุขภาวหังจิตใจที่ฝึกดีแล้วยอมนำความสุขมาให้เหอาสนันจิตนี้เป็นสภาวะหรือเป็นสภาพธรรมที่ห่งอารมณ์อยู่เสมอทางทาวารทางหก ตาหูดังลิ้นกายใจจิตก็จะห้ามหูในอารมณ์ภพก,ก่อนเวลาตาได้เห็นหูหูได้ยินเสียงดังได้กินดินได้ซิ้นรสกายได้สัมผัสใจได้นึกคิดเนาะจะหูอารมณ์เน้นในหกอยา่างตามธรรมศาติของของจิตนะแ้วก็มีิรักษณะสนาพิเศษของจิตนะจิตจะเป็นไปหลายโฮแบบ ไปอยู่กับตัวใดก็จะเปลี่ยนแปลงสภาพสื่อของจิตพระจิงบอกว่าจิตจริงมีมีอยู่สิบสื่อสิบประการจิตสื่อว่าจิตตะสื่อว่ามโนสื่อว่ามนักสื่อว่าหัตถญาตสื่อว่าปัญทะสื่อว่ามนายตนะสื่อว่ามานินทรีสื่อว่าวิญญาณสื่อว่าวิญญาณกันสื่อว่ามโนวิญญาณธาต เวลาอยู่กับตัวใดก็จะจะเปลี่ยนสภาพไปไปเป็นหละสื่อแต่ยังคงก็่าเป็นจิตยอยู่ฉะนั่นเวลาเราฟังธรรมอุบาอาจารย์เทศมันก็จะเบาลายามเบากว่าเป็นวิญญาณถาเราในขั้นหาอาะไรวิญญาณขันเป็นขันธีห้าถามเบาในขั้นที่แปดวปหวมโนวิญญาณธาตุจิตยังมีเอกลักษณ์พิศเศษที่มี่นาที ในการพิจารณาวินาที่ในการทำห่้องตามธรรมชาติตามความเปลี่ยนไปตามธรรมชาติของจิตปจิมบอกว่าเป็นธรรมชาติที่ห่วงอารมณ์เป็นธรรมชาติที่ตนว่าสังสมอารมณ์ต่างต้องเปลี่ยนไปตามตามกาลโอกาสของจิต ปนั่นจิจจิมีความสามารถพิเศษหลายด้านแต่ก็มีอำนาจอีกอำนาจโดยตนเองอำนาจในการสะสมกรรมและกิเลสแต่ก็มีอำนาจในการหักษาวิบากคือผลของกรรมสิ่งแวดเ้อมเท่าก็ททำผ่านมาเป็นอย่างมันจริงสะสมมาตลอดเป็นอย่างมันมันบุรุษไปจะกเสื่อ บางเที่ยวบบคืดคอสิ่งแที่ยวเล็กเอากะทำในผ่านมานะ่ะย,ยอ้อนตัวนี้และย้อนจิตอย่างนี้มีอํานาจในการสะสมกรรมที่เอากทนะทำและที่เลสคือความตลวความปรดความหลงมันยังคงอยู่มันบุไปยใส่นี่คืออํานาจของจิตตัวจิตจดังกายและมันก็อาศัยวัตถุภายนอกที่จะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัย อดีตกรรมหมายถึงว่าสิ่งทด่ดเผ็ดผ่านมาในในอดีตผ่านมานั่นมันสังสมมาตลอดจิตกไ็ไปแต่เกี่ยวของเมืเ้อฮากระทำเรื่อยๆเรื่อยๆจิตมันก็ไปปลูกพันไปจดจอ่อมันไปนเห็นด้เกิดขึ้นมาได้อันสองมันอารมณ์เรื่อเมื่อว่าเฮาห้าห่อ,อารมณ์อยู่ตลอด อารมณ์หกอย่างไหนเห็นอยู่ตลอดได้ยินอยู่ตลอดจะเหตุกาจิติัหนึ่งลงไหลอยู่นํากับสิ่งที่เขาเขาสัมผัสมันก็เกิดได้ต่อมาเลยแมนจิตสิกมาถึงเป็นสิ่งที่พับหุวอารมณ์ของจิตพาให้จิตเกิดเลยสุดท้ายเป็นวัตถุที่พาให้จิตเกิดได้เมื่อเขาเห็นวัตถุต่างๆวัตถุในที่นี่เป็นแป่มาถึง หูเนาะเห็นหูหูง,งามงามจิตก็ไปลงไหลไป,ปผูกพันจิตนีนเป็นสังกตธรรมคือธรรมที่ถือปุงแต่งมาโดยสังขารปุงแตง่งนะสังขารปุงแต่งจิตปุงแต่งให้หักให้สร้างห้พ่อใจให้เสียใจโดยตัวไปห้องห้อบริคือหมาสิสร้างไฟเสียหักไป แต่โดยสังขารปรุงแต่งอีกปรุงแต่งคิดเอาครับพวกผู้นี้งามมักพอใจพวกผู้นี้ขี้ไล่บ่มหมักบ่วพ,พอใจผู้นีวามวนหมักนี่คือสิ่งที่สังขารปรุงแต่งจิตให้หักให้ซังฉะนั้นเฮาจริงลงแรกับสิ่งเหล่านี้ก็เลยเป็นทุกข์เวลาอารมณ์ที่พอใจจะมีความสุขเป็นกามกามมงคณครับ เวลาอารมณ์บกพอใจเสียใจยกับเป็ยนพญาบาฉะนั้นเหตุที่ให้เข้าเกิดพญาบามาจากความบกพอใจจิตที่ฝึกดีแล้วนําความสุขมาให้เข้าสึฝึกจได้ฝึกคิดตอนนี้เปลี่ยนปัจจัยสาคัญฉะนั้นการฝึกคิดหมายถึงเคลืนในห้จิตเป็นปกติและก็สงบมีความนิ่มนวลหากจิตมีความอ่อนโยนมีความเขมแข็งขันจิตนิ่มนวลอ่อนโยนก็เกิดความเมตตา จิตเข็มแข็งจิตเป็นสมาธิบดลงไหลนะในอารมณ์ต่างๆที่มากระทบจิตพองใสจิตมีความอ่อนนอ้อมจิตมีความนิ่มนวลมันจะบ่งบอกถึงสองอย่างหนึ่งกายกายเพราะว่าจิตสั่งกายให้กระทําเวลาจิตที่เปกเป็นสมาธิแล้วนะมันจะสั่งกายให้ในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นเงินมีความมัน่นใจองใชของจิตจริงเที่ในเกิดมีความสุขเกิดขึ้นทางกายทางใจ